นักการเมืองพูดอะไรก็ได้ครับยกเว้นความจริงฮะ
จริงป่ะครับแล้วตรงนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยใครเป็นนักการเมืองบ้างครับ
นะ
ที่กินเงินเดือนหลวงอยู่เนี่ยที่3คนเนี้ยมีใครมั่ง
ผมมา
ท่านบอกว่านักการเมืองไม่พูดความจริงอ่ะตรงเนี้ยพี่สรยุทธ์เป็นป่ะ
ไม่ได้เป็น
เอ้ยผมก็ไม่ได้เป็นผมไม่มีเงินเดือนผมไม่ได้กินภาษีอากรราษฎรมีใครกินอ่ะที่ว่านักการเมืองโกหกพูดไม่พูดความจริงอ่ะมันหมายถึงใครอ่ะ
นักการเมืองไม่พูดความจริงหรอก
สวเป็นนักการเมืองไหม
เป็นสิ
เอาเป็นโอ้โห
กัน
ภูมิใจมาก
ใช่
มันเป็นไวรัลในโลกออนไลน์คลิปสัมภาษณ์ของพี่ยุทธสรยุทธ์ใน
ค่ะ
จบจากเรื่องเล่าเช้านี้
ใช่
ก็จะมีรายการออนไลน์ชื่อกรรมกรข่าวคุยนอกจอสรยุทธสุทัศนจินดา
ค่ะ อืม
วันนี้แขกรับเชิญคือสวกิตติศักดิ์รัตน
รัตนวราหะ
วราหะ
ค่ะ
แล้วก็มีพี่ปุ่นสิทธา
อืม
นะครับสวกิตติศักดิ์เขาบอกว่าในความคิดเห็นตนเนี่ยรัฐบาลแห่งชาติ
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ ส่วนตัวเนี่ยนะของตนเนี่ย2,000,000%เลยเขาเป็นสวใช่ไหม
อืม
ไม่เลือกพิธาเป็นนายกแน่นอน
อืม
แล้วก็เชื่อว่าสวส่วนใหญ่ก็จะต้องไม่เลือกพิธาเป็นนายก
อืม
ตนมองว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีพฤติกรรมต่างๆหากเป็นนายกแล้วเนี่ยบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถาบันนิรโทษกรรมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปฟังเขาสักนิดหนึ่งฮะ
ทำไม โดยเฉพาะสวกิติศักดิ์เนี่ยไม่ให้คุณพิธาเป็นนายกเพราะว่าคุณพิธานั้น มีพฤติกรรมต่างๆที่ถ้าหากว่าเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยแล้ว บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟนี่ยืนยันครับบ้านเมืองกำลังจะเกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรง
อืม อืม
และจะนำไปสู่ การนองเลือดของคนไทยด้วยกันคือไทยฆ่าไทยครับเอาความคิดเห็นของสวกิติศักดิ์แล้วกันว่า รัฐบาลแห่งชาติคงเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ครับ
ไม่เอา
ทำไม
ปรากฏว่าช็อตเด็ดช็อตฟีล
ใช่
ที่แชร์ในโลกโซเชียลตอนนี้คุณไปดูดิฮะ
ค่ะจังหวะซิทคอม
คือสวกิติศักดิ์เนี่ยเขาได้ยินที่คุณสิทธาพูดแบบนี้ฮะไปฟังพี่ปุ่นพูดฮะ
ค่ะ
หลวง
นักการเมืองพูดอะไรก็ได้ครับยกเว้นความจริงฮะ
จริงป่ะครับแล้วตรงนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยใครเป็นนักการเมืองบ้างครับ
นะ
ที่กินเงินเดือนหลวงอยู่เนี่ยที่3คนเนี้ยมีใครมั่ง
ผมมา
ท่านบอกว่านักการเมืองไม่พูดความจริงอ่ะตรงเนี้ยพี่สรยุทธ์เป็นป่ะ
ไม่ได้เป็น
เอ้ยผมก็ไม่ได้เป็นผมไม่มีเงินเดือนผมไม่ได้กินภาษีอากรราษฎรมีใครกินอ่ะ แล้วทำไมแล้วใครที่โกหกใครที่พูดไม่ได้
ก็ เดี๋ยวถ้าหากว่ากกต.รับรองแล้วไปรับตำแหน่ง
ครับ
เอากับผมไหมไม่รับเงินเดือนด้วยกันเอาไหม
ไม่เขาไม่ได้เป็น
ก็เอาเหรอ
ไม่ได้เป็น
อันดับเขาไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเหรอ
นักการเมืองมีคนเดียวตรง
ไม่ได้เป็น
ขอโทษนะ
นี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้เอาไม่ต้องขอโทษเอากลับมาใหม่ไอ้ที่ว่านักการเมืองโกหกพูดไม่พูดความจริงอ่ะมันหมายถึงใครอ่ะ
นักการเมืองไม่พูดความจริงหรอก
สวเป็นนักการเมืองไหม
เป็นสิ
เอาเป็นโอ้โหภูมิใจมากเลยนะเพราะว่า ได้ลง
ถ้าถามผมนะนักการเมืองเป็น
อ่ะฮะเข้าใจ
วัน ปรากฏเป็นคลิป of the day คือเอาง่ายๆเขาก็บอกพรรคการเมืองมักจะไม่พูดความจริง
เออ
เขาลืมไปพี่ปุ่นก็สอบตกนะฮะ
ใช่
เพราะพี่ปุ่นเป็นปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้ตำแหน่งเพราะ
อ่า
พรรคของพี่ปุ่นน่ะเขาได้ปาร์ตี้ลิสต์คนเดียว
เออ
ค่ะ
คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ค่ะ ใช่
กลับมาที่สรยุทธสุทัศนจินดา
คุณสรยุทธ์บอกผมก็ไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ไม่ได้เป็น
เอาแล้ว3คนใครเป็นนักการเมืองล่ะ
แล้วก็เขาก็นิ่งไง <laughs> ก็นิ่งเลยแล้วเขาก็เลยหันไปถามคุณสรยุทธ์ว่าสวเป็นไหมสวเป็นนักการเมืองไหมแล้วสวบอกเป็น
งงๆเลยเนาะ ช็อตเลยช็อต
เป็นสิ
<laughs> อ้าวเหรอ <laughs> อย่างเงี้ย
ว่ากันไป
ช็อต feel มาก
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.